ทัวร์ลงแพรวพราว ชาวเน็ตตั้งคำถาม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผิดตรงไหน หลังแพรวพราวพูดเรื่องนี้ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง On Air 24 นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air 24 ของเราด้วยนะครับ ก็มีดราม่าอีกแล้วจ้าสำหรับแพรวพราว หัวหน้าวงแพรวพราวแสงทอง และเป็นอดีตภรรยาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยวันนี้นะครับทางด้านแพรวพราวก็ได้ออกมาไลฟ์สดเปิดใจ เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาระหว่างตัวเองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ประเด็นที่ทำให้แพรวพราวถูกทัวร์ลง ก็เป็นประเด็นที่ทางด้านแพรวพราวนะครับได้พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกๆ งานนี้หลายคนที่ได้ฟังแล้วเนี่ยก็ขออยู่ทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเป็นแถวๆอ่ะส่วนแพรวพราวจะพูดว่าอะไรนั้นนะครับวันนี้แอดมินก็ตัดบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์กันมาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่อง On Air 24 ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
แล้วเรื่องการดูแลบุตร คุณฟ้องที่ศาลเยาวชนยโสธร ฟ้องเรื่องลูก ทุกอย่างลงลายลักษณ์อักษรชัดเจน คุณยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูลูก คนละ10,000 บาทต่อเดือน คุณยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร2 คน คนละ10,000 บาท ต่อเดือน วันนั้นคุยกันต่อหน้าอัยการศาล ฉันเลยขอว่า อย่างน้อยๆก็ให้ลูก สัก เดือนละ30,000คนละ15,000ได้ไหม คุณบอกว่า ไม่ได้ ฉันจ่ายได้แค่นี้ ให้คนละ10,000คือเดือนละ20,000โอเคค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือ ถ้าหลังจากนี้จะไม่อะไรจะไม่ อยากส่งหรือไม่อยากดูแลอะไรฉัน เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกได้แล้วฉันดูแลลูกได้ ไม่เป็นไร ประกันชีวิตอุบัติเหตุนอนโรงพยาบาล จ่ายคนละครึ่ง จ่ายคนละครึ่ง อันนี้ พ่อของลูกยอมรับได้จ่ายคนละครึ่งประกันชีวิตอุบัติเหตุแต่ละปีเบี้ยมันจะไม่เท่ากัน แล้ว3เรื่องค่าใช้จ่ายลูก อันนี้มันเป็นเงินเก็บลูกปีละ200,000เงินเก็บลูกปีละ200,000หนูคุยกับเขาว่า เรามาจ่ายช่วยกันไหม เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้นาริตะนะ ให้คุณจ่ายให้โตเกียว ปีละ200,000เป็นเงินเก็บให้ลูก แต่คุณบอกว่า นั่นมันเป็นปัญหาของคุณ ที่คุณเลือกที่จะทำประกันเงินเก็บให้ลูกปีละ200,000มันไม่เกี่ยวกับฉัน คุณทำแล้ว นั่นคือมันเป็นปัญหาของคุณแล้วนะ คุณต้องจ่ายเอง ข่อยช็อกเด้ดิข่อยตกใจเลยคำนี้ คุณตัดสินใจว่าคุณสิเฮ็ดให้ลูกปีละ200,000คุณตัดสินใจเองนี่ข่อยบ่ได้ตัดสินใจนำเจ้าก็ต้องจ่ายเอง ถ้าข่อยสิเฮ็ดให้ลูกข่อยสิเฮ็ดเองดอก นี่ คุณจะแย้งไหมว่าคุณไม่ได้พูด โอเคข่อยก็รับ โอเคข่อยจ่ายให้ลูก ปีละ200,000เท่ากับปีละ400,000ที่ก็จ่ายให้ลูกไม่เป็นไร เพราะว่าข่อยเป็นคนตัดสินใจเฮ็ดเอง ข่อยเป็นคนตัดสินใจเฮ็ดเอง ว่าข่อยจ่ายให้ลูกบ่เป็นหยัง เขาบ่จ่ายก็บ่เป็นหยัง เขาบอกว่าคันสิเฮ็ดให้ลูกข่อยสิเฮ็ดเอง โอเค เฮ็ดละบ่คันเฮ็ดก็ดี